ถึงหมวดโซดาตานิ่มเหน็บหกหน้าป่าหลอดโซดาราคาเหล็กนะ ห้าหนห้าชุดครับหนึ่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า มีเจ้าของมาแล้วครับนะแต่สี่หนมีอยู่สามชุดสี่หนครึ่งนะยังไม่มีเจ้าของ ก็ไล่ให้ฟังครับ นานโถสองชุดวันอาทิตย์นี้ครับผมเนาะแล้วบันเนลูกกังสองชุด วันเสาร์นี่เนาะแล้ว อ่าอุลือชุดหนึ่งวันที่สิบจองแล้วมีเจ้าของแล้วครับเนาะคันอยากได้ก็คือยังอีกเยอะท่านได้เจอตาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชุดครับโซดาตานิ่มเนาะกับนี่สี่หนครึ่งกับห้าหนเนาะตองคู่พิเศษครับบริษัทนี่ เนาะซื้อมาว่านี่ก็สิบเอ็ดชุด ครับผม เนาะ <laughs> ก็ ลองรีวิวบ้างครับโซดาตานิ่มมันสิขึ้นดีขึ้นเหล็กบ่วะบางที่ก็ขึ้นดีก็เหล็กอยู่เด้อเออ <laughs> ตรวจเช็คก่อนขึ้นเวทีน้ำหนักไม่ต้องชั่งเพราะยังไงน้ำหนักผมก็สิเขียนไว้ข้างกล่องกำกับเด้ข้างกล่องเนาะ คันสี่หนนี่ก็คือน้ำหนักเนาะ สี่หนึ่งสี่เนาะ สี่สี่สองเนาะ ก็น้ำหนักสิเขียนกำกับไว้ข้างกล่องครับผมเนาะก็ห้าหนนี่ก็คือห้าห้าศูนย์ เออ ก็นี่สี่หนครับเนาะ สามกล้องนี่สี่หนแต่หาหนท่านนี่ใส่กล้องครับผม แต่น้ำหนักสร้างไว้เรียบร้อยแล้วตรวจเช็คก่อนขึ้นเวที นะ กะ เฮ็ดน้ำมาท่านครับพี่น้อง <laughs> กระเซ็ดไปเรื่อยๆครับจนฮอดวันที่สิบ เอ่อการนี่ก็คือขายขายให้แต่สาขาที่รู้จักกันใน Facebook ครับผมใน YouTube ก็คือก็มีแต่เบอร์โทรนะก็โทรคุยกันแล้วก็ก็ไปรับมาก่อยกับผมก็ขี้ข้านเออบางที่ก็ผิดนัดบางที่ก็ก็ตามนัดกับผมก็สิเน้นทาง Facebook ครับผมเนาะโซดาตานิ่มเม็ดละพัน เอาน้ำหนึ่งพันหกได้ปะ ก็เหล็กนับบ่ได้ขึ้นมันดอกเนาะเหล็กนับได้แค่สองเม็ด หนึ่ง <laughs> นั่นเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือโซดาได้คืองัดหน้าขึ้นหน้างัดหลังขึ้นหลัง สอง ขันบ่ทันได้แก่จังซี่นี่ก็ งัดหน้ากับบางที่ก็ปิวขึ้นพื้นได้เนาะ <laughs> อันนี้ครับก็เฮ็ด ก็หมายความว่าก็ลูกแต่งแต่งให้ซ่า สามเนาะ เอาซะบังคับมันครับผม กับขี้ข้านบังคับมันผมเมื่อยน้ำลูก สามสามสอง แหลมหน้าเหมือนไอ้นั่นอีหยังไรนั่น เอ้ามือข่อยคือเที่ยงแถบจักแล้วมันมันฝึกมาเด้เออ <laughs> หกสี่เอียวสามสามยังก็สามสามสองหกสี่เอียวคู่สามเป็นหกกับเอียวคู่สองไอ้ดอกสองกลายเป็นสี่เพราะผมชอบสี่สี่สองสองขึ้นตองห้าลูกหลังไหมว้ายว้าวครับ <laughs> ก็เอาขึ้นได้แต่ลูกหนาวเราวะติ เอาหกสี่เอียวหกเหรียญหกสามเอียวหนาวพระเจ้าลงหยางเปิดแล้วสิ <laughs> นอ หกกับเอียวเออกับไปสองกับสี่ดอกอ่าอ่าอันนี้สองกลายเป็นหกนอหกสี่สอง ขึ้นคางขึ้นพื้นบ่ นี่แหละครับสดากับกับบังคับมันบ่ได้เด้มันคือแล้วแต่อารมณ์มันขันยองมันมันก็ อารมณ์ดีเด้โซดาคือกันกับผู้เฮ็ดครับผมเนาะละก็ขึ้นดีๆนะล่ะเอ้ยอยากอายเพิ่นก็อย่าอับอายใครหน้าหลายล่ะเอ้ยลูกพ่อตานิ่มเออตานิ่มคนงามขึ้นดีๆให้พ่อแน่ <laughs> มึงว่ามันสิขึ้นดีวะนั่นมันหาหาเอี้ยวเลยไหมยายขันว่าน้ำมันดี <laughs> มักย่องมีเจ้าของเด้อเออเจ้าของผู้เฮ็ดนี่ก็มักย่องเออก็ไฮโลก็มักย่องนำกันก็เบิ่งเอาเด้อสาขาอืมก็เวลาเสียเงินมาอย่าด่ามันเด้พิจารณาตัวเองว่าเจ้าของนี่งัดหน้าหรืองัดขึ้นหลังหรือว่างัดพื้นพิจารณาตัวเองให้ดีก็อย่าไปโทษลูกใครเด้เออมุเจ้าซื้อแล้วเป็นลูกมุเจ้าเอ้าลาขึ้นดีๆอีกแน่ <laughs> เอาให้เราปิดนะนี่โอ้ยก็ก็เฮ็ดบาปเครื่องคำนวณเขาโพดคำคำนวณเสียงมันแหม ก็ให้มันดังเอ๊ะลิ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 เออก็คำนวณได้เยอะจังซั่นน่ะก็สูงกับต่ำนั่นน่ะแต่อันนี้ปีเดียวไว้ก็ตามรถแต่คำนวณน่ะขึ้นหยังละบัดนี้ก็ตามเยอะบื้ยห้าห้าเอี่ยวก็เป็นสามสามเอี่ยว โอกาสตองมีหลาย <laughs> ชั่วโมงหนึ่งตองได้หกเปิดครับโซดาตานิ่มผมไม่ได้ว่าเด้เนี่ยผู้ใดผู้เว้าก็สู้มาไปฝันหรอกว่า ไอ้สามสามเอี่ยวขึ้นหยังล่ะฮะนานโอกาสตองมีหลายบ่พระเจ้าว่ากับมันจักนาทีสองสามนาทีตองนี่ก็ตายทันตัวเขาสิบนาทีจะค่อยตองลูกพ่อจะเฝ้าตองอยู่หลายอยากอายไทยบ้านเพิ่นมันได้เขย่าต่อ <laughs> ว้ายไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเออสองสามนาทีตองสองเปิดใครจะเล่นด้วยก็คอยในราศีเล่นน้ำมาสิห้าตองสองสาม เอามือข่อยคือเทียงแท้กับปีเอาปีเอา เอาลงหยังหาสองเอียวบ่ใช่หาสองเอียวอยู่ไสล่ะอยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่าง <laughs> เขาท้าว่าพี่น้องก็มีเจ้าของแล้วหาสุดเด้อครับเด้อกันนี่ก็รีวิวให้เบิ่งลูกมีเจ้าของเนาะ แต่วันที่วันอาทิตย์นี่ผู้ใดมาเอาอยู่บ้านทางนั้นโทรมาเอาอยู่บ้านคิดแท็กซี่มาเอานี่ก็สิได้คัดเลือกเอาตามใจเนาะพี่น้องเนาะก็ซุมผมเอาไปส่งกันแล้วแต่อารมณ์เจ้าผู้ผลิตเด้อเออ แต่ว่าก็คือกันเหมือนล่ะครับเนาะก็เขียนข้างกล้องบ่ได้รับประกันที่ข้างกล้องยี่ห้อไฮเลอร์ก็คือน้ำหนักมันยี่ห้อมันก็คือเหน็บหกหนาปลอดบ่แม่นว่ารับประกันแจกคู่แจกตองเป็นไปไม่ได้ก็โซดามันไม่มีคลื่นเหมือนเหล็กผ่านไปครับคลิปนี้อยากได้กะหลังไม่นะครับเนาะสี่หนครึ่งยังเหลือ นะกะหาหุนก็ยังเหลือท่านบ่ทันได้เจาะเออก็ว่างก็สิเจาะไปเรื่อยๆล่ะครับแต่ช่วงนี้มีเจ้าของแล้วครับผม